ให้โอกาส
ให้มิตรภาพ
ให้ประสบการณ์
ให้อนาคต
โครงการนี้เป็นโครงการที่มอบโอกาสให้น้องๆ ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับบริษัทของสิงห์ ก็คือบริษัทของสิงห์จะคัดเลือกน้องๆเข้าสู่โครงการ ด้วยความสามารถของน้องเองที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวน้องเองครับ
ครูว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เปิดโอกาสให้เด็กอาชีวะกล้าแสดงออก มีความสามารถพิเศษได้แสดงออกมาให้คณะกรรมการเห็นค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ เปิดโอกาสให้เด็กอาชีวะอย่างพวกเรา ได้แสดงศักยภาพ ประสิทธิภาพและความสามารถครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยทำให้ได้รู้จักเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่มากมายครับ
เตรียมตัวคือบุคลิกภาพ วันนั้น ทุกคนจะต้องสวยต้องหล่อ ให้ได้มากที่สุด อย่างที่สองพกความมั่นใจไปให้เต็มกระเป๋าครับ รับรองคุณได้ใช้มันแน่
แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเข้าร่วมโครงการสิงห์ I-Intern เย้